ก็มาต่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเปิดถุงช็อปเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะ ว่าในช่วงที่ผ่านมานี้โชว์ได้ makeup อะไรมาใหม่ หรือว่าเครื่องสำอางชิ้นไหนมาใหม่ๆบ้างนะคะ ก็จะมีจากหลายทิศหลายทางมาเหมือนกันนะคะ จากสั่งจากทางเว็บไซต์ Feel Unique บ้าง หรือว่าฝากเพื่อนซื้อที่เมืองไทยบ้าง หรือว่าไปเดนมาร์กมาบ้าง หรือว่าฝาก TK ซื้อจากอเมริกาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พอสมควรนะอันดับแรกนะคะ โชว์ขอเริ่มจากทางอเมริกาก่อนว่าโชว์ได้อะไรมาบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะพูดถึงก็เป็นที่ปัดแก้มนะคะที่โด่งดังมานานแล้วนะคะ แต่ว่าโชว์เพิ่งจะมีเหมือนชาวบ้านเขานะคะ ก็ตอนแรกก็ทำท่าแบบเฉยๆทำท่าแบบว่าโอ้เหรอ ทำท่าแบบ ผ่านหูผ่านตาไปเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเงินนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวจริงๆ คือแบบว่าคนใกล้ตัวใช้เยอะเริ่มใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยกลายแบบว่าอยากได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นของ Hourglass นะคะ เป็นที่ปัดแก้มรุ่น Ambe Lighting Brush นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่ปัดแก้มที่แบบว่าหน้าตาสวยงามฮารุฮาลาไฮโซเนี่ยค่ะ สีที่โชว์ได้มานะคะ ก็จะเป็นสี Mood Exposure นะคะ ถ้าออกเสียงไม่ผิดเนาะ ก็มันจะเป็นออกแนวแบบว่าสี ออกม่วงๆ ออกมนๆ สีออก taupe ๆนิดนึงนะคะ เวลาที่เรามองอยู่ใน pan แต่ว่า เวลาเรา swatch หรือว่าปัดขึ้นมาบนแก้มเนี่ย เขาจะแบบกลายเป็นสีชมพูนะคะ ก็คือโชว์ตอนแรกโชว์ก็ตั้งใจว่า ถ้ามันออกมาเป็นสีเนี้ย มันจะแบบ ดูดีมากสำหรับสาวผิวแทนอะไรเงี้ย แต่พอเวลาปัดออกมา เอ้ย เป็นสีชมพูเฉยเลย แต่ว่าก็เป็นสีชมพูที่แบบมีความ glow อยู่ใน blush เพราะว่ามันจะมี shimmer ละเอียดมากๆอยู่ในที่ปัดแก้มนะราคาประมาณ 3 ถ้าจะไม่ผิด 35 US ดอลลาร์เหรียญสหรัฐนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ได้มา แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นของ Tarte นะคะ เป็นAmazonian Clay 12 hours brush นะคะ ก็เป็นแบบที่ปัดแก้มอีกเหมือนกัน สีคล้ายกันมากๆกับตัว Hourglass ที่โชว์ได้มา อันนี้ชื่อสีว่า <laughs> Expose อีกเหมือนกันค่ะ สีแบบแนวเดียวกัน คือโชว์ชอบอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ คือชอบสีที่มันออกแบบว่า ออกแนวที่แบบ ไม่ค่อยธรรมดานิดนึงอะออกแนวแปลกๆนิดนึง อย่างเช่นคือแบบว่าออกกึ่งๆอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างเนี้ยมันเป็นสีที่แบบ จะออกม่วงก็ไม่ใช่ หรือจะออกอะไรอะสีออกแบบ undertone แบบม่วง undertone น้ำตาลอะไรประมาณนี้คือมันเป็นสีที่แปลกอะค่ะ คือเวลาปัดออกมาแล้วโชว์รู้สึกว่า มันน่าจะสวยอะ แล้วมันก็สวยจริงๆ มันเป็นสีที่แบบเหมาะสำหรับสาวผิวเข้มอะค่ะ อันนี้ด้านบนนี้คือจะเป็นของHourglass นะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นของ Tarte นะคะ ก็สีค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าของ Tarte เนี่ยจะเข้มกว่านิดนึง นะคะ แล้วก็ของตัวHourglass นี่จะมี shimmer จะมีความวาวอยู่ในเนื้อ blush on นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบออกแนวเนื้อด้านอะไรประมาณนี้แต่โทนสีใกล้เคียงกัน ซึ่งโชว่ามันแบบมันสวยอะ่ะโชก็เลยสั่งมา ถึงแม้ว่ามันจะแบบออกโทนเดียวกันสีเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่ตื่นเต้นแล้วก็อยากแบบ พอได้ดูรีวิวดูแบบว่าYouTube ต่างชาติเขาทำรีวิวแล้วตื่นเต้นอยากได้มากก็คือจะเป็น NYX นะคะ Eyebrow Gel นะคะ เป็นที่เขียนคิ้วแบบเจล แล้วก็เขาเคลมมาว่ามันเป็น waterproof เป็น long lasting อะไรประมาณนี้คือ โชชอบอะไรพวกนี้เพราะว่าโชใกล้จะกลับเมืองไทยแล้ว แล้วโชเวลากลับเมืองไทยโชก็จะไปแบบเล่นน้ำทะเลหรืออะไรไปว่ายน้ำอะไรประมาณนี้โชก็เลยอยากจะได้ ผลิตภัณฑ์อะไรที่มันกันน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วสิ่งสำคัญของโชคือเวลาที่ ออกนอกบ้านเนี่ยคือโชต้องมีคิ้วค่ะ แล้ว คิ้วของโชปัจจุบันนี้มันก็คือเป็น product หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้กันน้ำอะไร ซึ่งถ้าเกิดว่าเหงื่อออกหรือว่ามือปาดหรือว่าลมพัดหรือลงไปเล่นน้ำก็คิ้วก็จะหลุดหายไปนะคะ ก็เลยพยายามที่จะมองหาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันแบบเป็น waterproof ซึ่งพอไปเจอตัวนี้เราก็แบบ ตื่นเต้นแล้วเป็นจังหวะที่แบบ TK เขาแนะนำมาพอดีว่าไอเนี้ยดีมากก็เลยแบบว่า ฮู้เอาเลยนะคะ ก็จะเป็น สีที่ได้มาจะเป็นเบอร์ 02 ช็อกโกแลตนะคะ ก็เป็นสีที่พอดีกับตอนนี้แหละแต่อันนี้คือไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้นะคะ ยังไม่ได้ลองใช้คือกะว่า เอามาทำวิดีโอเปิดถุงช็อปให้สาวๆดูก่อนแล้วถึงจะลองนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ได้ก็คือจะเป็นของ NYX เหมือนกันจะเป็น lip gloss นะคะ แล้วก็จะเป็น lip liner นะคะ พอดีว่าจังหวะช่วงนั้นเป็นช่วงลดราคาของNYX นะคะ ก็ขอบคุณ TK อีกเหมือนกันที่แบบว่าส่งข่าวสารมาบอกว่าเว็บนี้ตอนนี้ลดราคานู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยซื้อเจ้าตัวลิป NYX นะคะ Soft Matte Lip Cream นะคะ เป็น คือเดิมมาโชมีอยู่แล้ว แต่ว่าสีที่โชมีมันเป็นสีนูดนะคะ สีนี้ แล้วก็คิดว่าแบบอยากจะได้สีอื่นมาเพิ่มก็เลยสั่ง จริงๆสั่งมา4แท่งนะ 4แท่ง4สีนะคะ แต่ว่าอีก2แท่ง ที่หายไปคือโดนเพื่อนยึดไปแล้วก็คือให้เพื่อนไปแล้วนะคะ ก็ เหลืออยู่2แท่งตรงนี้ก็เป็นลิปที่ดีค่ะ เป็นลิปเนื้อ matte นะคะ ที่เป็นแบบยังไงอะเป็นเนื้อครีมที่แบบ matte แล้วเวลาเราทาลงไปบนปากแล้วโชว์ไม่รู้สึกว่าปากแห้งเพราะโชว์เองเป็นคนปากแห้งอะนะคะ แต่ว่า ถามในเรื่องของความติดทนยาวนานก็เขาก็อาจจะไม่ได้แบบ long lasting แบบว่าหลายๆชั่วโมงนะคะ เวลาทานอาหารหรือว่าอะไร ไปเขาก็อาจจะมีหลุด มีเรือนไปนะคะ ก็จะมี2สีนี้นะคะ ซึ่ง2สีที่เหลืออยู่โชตั้งใจว่าโชจะให้น้องขวัญแหละเนี่ยก็จะแบ่งไปให้น้องขวัญใช้นะคะ เพราะว่าน้องขวัญเองน่าจะยังไม่เคยมีเจ้าตัว NYX Soft Matte ถึงตรงนี้นะคะ ใครไม่รู้จักน้องขวัญ น้องขวัญก็คือเป็นผู้หญิงที่รักเครื่องสำอางนะคะทำวิดีโอ YouTube เหมือนกันอยู่ที่นอร์เวย์เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่ออสโลนะคะ ก็คุยกันบ่อยกับน้องขวัญนะคะ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันตลอดนะคะ ก็อีกอันนึงก็จะเป็น lip liner ค่ะ เป็นของ NYX เบอร์ 850 นะคะ ก็ซื้อมาเพราะว่าโชว์ไม่ค่อยมี lip liner มากนัก ก็เลยแบบซื้อมาลอง เพราะว่าตัว NYX เนี่ยโชว์ยังไม่เคยมีนะคะ ก็เป็นสีนี้นะคะแล้วก็เมื่อไม่นานนี้นะคะ โชก็ได้มีโอกาสเดินทางไปเดนมาร์กนะคะ คือพอดีว่าเพื่อนโชนะคะเดินทางมาจากเมืองไทยเพื่อที่จะมาเที่ยวนะคะ ก็เดินทางมาอาทิตย์หนึ่งโชก็เลยแบบพาเพื่อนเที่ยวก็ไปเดนมาร์กบ้างไปเพรเกสโตไปนู่นไปนี่ประมาณนี้ค่ะ ก็ไปเดนมาร์กก็เลยมีโอกาสได้ช้อปปิ้งอีกเหมือนกันนะคะ ก็ได้อะไรมาบ้างมาดูเลยนะคะ เป็นของที่แบบว่า ใช้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ซื้อมาเพิ่มนะคะ อันแรกเลยจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นบรรดาของ Gosh นะคะ เป็น ดินสอเป็น pencil eyeliner ค่ะ ซึ่งโชว์ใช้อยู่แล้ว แล้วโชว์รู้สึกว่าชอบนะคะ ก็เลยใช้ต่อเนื่องแล้วของเก่ามันใกล้จะหมดนะคะ ก็เลยซื้อมาเพิ่มก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ดินสอเขียนคิ้วค่ะ ของ Gosh อีกเหมือนกันก็รู้สึกว่าโอเค ใช้แล้วโอเค ก็เลยซื้อมา เก็บไว้ซื้อมาตุนซื้อมาสต็อกไว้นะคะ แล้ว อันต่อมาที่ได้นะคะ ก็จะเป็นยาทาเล็บของ OPI นะคะ เพิ่มไปเดินห้างห้างหนึ่งเป็นห้างของเมืองที่โชว์ไปที่เดนมาร์กชื่อว่าเมืองออลโบ นะคะ ก็มีห้างห้างหนึ่งที่เขาลดราคายาทาเล็บอะไรเงี้ย ปกติราคา OPI ของที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ129 130 โครนนะคะ ที่เดนมาร์กนะ แต่ว่าที่นอร์เวย์นี้ประมาณ 179 โครนประมาณเนี้ย ถ้าราคาแบบไม่ลดนะ คือถ้าลดแล้วมันเหลือ 49 โครนโชว่ามันถูกอะ่ะ โชก็เลยซื้อมา ก็จะได้มา 2 สี คือจะเป็น สีน้ำเงินที่แบบ เป็นน้ำเงินด้านเนื้อด้านนะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้าที่มี เนื้อ shimmer อยู่ด้านในมีความวาวนะคะ ก็ได้มา2สีนะคะ มาก็จะได้จากบนเรือนะคะเป็นเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางจากนอร์เวย์ไปเดนมาร์กคือต้องนั่งเรือนะคะ ซึ่งบนเรือเขาก็จะมี duty free มีที่ให้ช้อปปิ้งนะคะ โชก็ไปได้ลิปสติกของ YSL มานะคะ ก็เป็นเบอร์ 8 จะเป็นรุ่นVolume Shine ค่ะ จะไม่ใช่ Volume Original นะคะ เพราะว่าดู โชเคยมีรุ่นที่เป็น Volume Shine ตัวนี้ค่ะ แล้วเบอร์ที่ใช้เนี่ยเป็นเบอร์ 30 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่โชทาแล้ว คือด้วยความที่เนื้อลิปสติกเขาเป็น butter แล้วปากโชแห้ง เวลาที่โชทาเข้าไปโชรู้สึกว่าเขาไม่ติดปากโชคือเขาลื่นออกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ได้ยินข่าวมาได้ดูรีวิวหรือว่าได้ยินมาว่าเจ้ารุ่น Shine เนี่ยเป็น อีกรุ่นหนึ่งที่ดีโชก็เลยอยากจะลองแล้วโชไปเห็นบล็อกเกอร์ต่างชาติท่านหนึ่งเขาใช้แล้วก็สีผิวแบบประมาณคล้ายๆกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วเขาใช้เบอร์ 8เป็นสีชมพูแบบ ประมาณ นี้แล้วมันสวยอะค่ะโชก็เลยแบบอยากได้ตามเขาเนี่ยค่ะแล้วมันเป็นสีชมพูที่กำลังโอเคโชก็เลยแบบซื้อตามเขาแล้วพอเอามาใช้จริงๆก็แบบ ก็สวยจริงๆนะ <laughs> ก็มันก็เข้ากับผิวเราแหละนะคะก็จริงๆก็ไม่ผิดหวังค่ะก็ได้เป็นYSL รุ่น Volume Shine เบอร์ 8 มานะคะชิ้นหนึ่งที่ได้มาจากบนเรือก็คือเป็นน้ำหอมค่ะ เป็นน้ำหอมที่อยู่ใน wish list อยากจะได้มานานมากแล้วแต่ด้วยความที่เรามีน้ำหอมเยอะ เราก็เลยแบบรอก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ มันเป็นน้ำหอมที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองไปดูที่เมืองเช็คราคาที่เมืองไทยซิที่ไหนแบบคุ้มสุดก็จะซื้อที่นั่นก็ปรากฏว่าปีที่แล้วที่กลับไปเมืองไทยก็เช็คราคามานะคะก็เป็นของ Chanel Coco Mademoiselle Mademoiselle ถ้าออกเสียงไม่ผิดนะก็จะเป็นรุ่นประมาณนี้แล้วก็ถ้าอยู่เมืองไทยขนาดไซส์ 50 ml เนี่ยน่าจะประมาณ 3,500 ที่โชว์เช็คราคามานะคะแล้วที่อยู่ใน town ที่อยู่ในเมืองที่โชว์อยู่เนี่ยราคาขนาด 35 ml เนี่ย635 โครนก็ประมาณเกือบ 4,000 เงี้ยซึ่งที่นี่แพงกว่าแน่นอนแล้วก็ไปเจอบนเรือราคาประมาณ610กว่าโครน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 3,100 ซึ่ง ที่นี่ถูกสุดแล้วโชว์ก็เลยบอกโอเคเอาที่นี่เลยแล้วกันนะคะเพราะขนาดที่สุวรรณภูมิยัง 3,500 เลยไซส์เท่ากันเหมือนกันเป๊ะนะคะก็เลย ซื้อที่นี่นะคะเพราะว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ถูกที่สุดนะคะ <laughs> ก็เลยได้มานะคะเป็นน้ำหอมของ Chanel นะคะก็เป็นกลิ่นที่หอมแบบ เป็นกลิ่นที่หอมแบบเหมือนผู้หญิงมีอายุใช้แหละแต่ว่า <laughs> ก็ไม่ใช่แบบว่าแก่ซะทีเดียวนะแต่ว่ากลิ่นประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยโชว์รู้สึกว่ามันเหมาะกับงานกลางคืนเวลาที่เราไปงานปาร์ตี้ตอนกลางคืน มากกว่าอะไรเงี้ยมากกว่าที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า มันค่อนข้างที่เป็นกลิ่นที่แบบดูไฮโซนะในความรู้สึกของโชว์ดูกลิ่นดูแบบ กลิ่นดูผู้ดีผู้ดีอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลย เอาซื้อมาไว้เวลาที่เราไปงานปาร์ตี้หรือว่าไปงานกลางคืนเงี้ยเราจะได้ใช้ต่อมานะคะที่โชว์สั่งออนไลน์มาก็คือจะเป็น foundation นะคะเป็นรองพื้นแต่ว่าไม่ใช่รองพื้นที่หน้านะ มันเขียนว่าเป็น total body อะค่ะของ Vichy Dermablend นะคะก็สาเหตุที่ซื้อตัวนี้มานะคะเพราะว่าโชว์อย่างที่บอกคือโชว์มีแผลผ่าตัดที่ท้องนะคะแล้วก็ ช่วงซัมเมอร์ก็เป็นช่วงที่เราแบบใส่บิกินี่หรือว่าไปว่ายน้ำหรือไปเล่นน้ำอะไรประมาณนี้โชก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ เป็นห่วงแผล ผ่าตัดของโชนะคะ <laughs> ก็คือแบบว่ายังไงอะถามว่าอายไหมก็ว่าอายนิดๆนะตรงแบบท้องมีแผลใช่ปะแล้วเราก็ห่วงว่าเวลาลงเล่นน้ำแผลมันจะอะไรยังไงหรือเปล่าโชก็เลยอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรที่มาช่วยปกปิดนิดนึงอะไรเงี้ยให้มันดูแบบสวยงามให้ดูแบบไม่น่ากลัวหรือว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะก็ YouTube อีกเหมือนกันก็ไปเจอว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันให้การปกปิดดีมากแล้วมันก็ กันน้ำดีอะไรเงี้ยค่ะคือในโฆษณาของเขาเนี่ยใน YouTube เนี่ยคือเขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในการปิดแทททูนะคะคือปิดรอยสักเลยอะซึ่งรอยสักอะ จริงๆแล้วมันเข้มกว่าแผลผ่าตัดของโชด้วยซ้ำไปเขายังปิดมิดโชก็เลยรู้สึกว่า เราอะซื้อมาปิดแผลผ่าตัดเราบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็สีที่ได้มาจะเป็นสีมีเดียมนะคะแอบลองใช้ไปหนึ่งครั้งอีกเหมือนกันดีมาก โชว์ลงไปเล่นน้ำอะ ยังอยู่อะคือแบบแต่คือเวลาที่เราลงอะเราต้องลงดีๆนะคือแบบ ลงหนึ่งรอบแล้วก็ปล่อยให้เขาเซตนะคะแล้วก็ลงรอบที่สองแล้วก็ปล่อยให้เขาเซตลงรอบที่สามก็ปล่อยให้เขาเซตนะคะก็อย่างเงี้ยค่ะให้การปกปิดดีแต่ว่าสีที่เห็นเนี่ย เหมือนจะเป็นแบบสีขาวนะคะแต่ว่าคือเขาจะออกซิไดซ์ให้มันแบบ พอดีกับสีผิวของเราภายหลังนะคะหลังจากที่เขาเซ็ตตัวแล้วอะค่ะซึ่งก็แบบว่าดีอะโชว์ว่าโชว์ได้อะไรที่แบบไปปกปิดผิวของโชว์แล้วตอนที่โชว์จะไปเมืองไทยหรือว่าไปเล่นน้ำทะเลเงี้ยค่ะก็ได้ตัวปิด รอยแผลผ่าตัดแล้วนะคะชิ้นสุดท้ายนะคะที่โชว์ได้มาก็คือจะเป็น BB ครีมค่ะที่โชว์ได้ฝากให้เพื่อนซื้อมาจากเมืองไทยจะเป็นของยี่ห้อมิชาตัวนี้นะคะชื่อรุ่นว่า Perfect Cover BB Cream นะคะคือโชว์เองไปเห็นกูรูต่างชาติอะค่ะเขาใช้กันแล้วเขาก็รีวิวว่ามันดีโชว์ก็เลยแบบอยากจะลองใช้บ้างนะคะเพราะว่า ตั้งแต่ที่เริ่มแต่งหน้ามาเลยเนี่ยโชว์ไม่เคยมี BB ครีมหลอดนี้จะเป็นหลอดแรกในชีวิตที่ใช้ BB ครีมนะคะเพราะอะไรเพราะว่าไม่รู้สิBB ครีมที่โชว์ไม่ได้แบบสนใจว่าอยากจะได้หรือว่าอยากจะซื้อเพราะว่าหนึ่งโชว์เห็นว่ามันเป็นอะไรที่แบบปกปิดค่อนข้างที่จะบางเบาซึ่ง ไม่น่าจะพอสำหรับโชว์อะไรประมาณนี้แล้วก็อันที่สองคือ BB ครีมส่วนใหญ่ค่อนข้างที่แบบสีค่อนข้างที่จะขาวอะค่ะซึ่งโชว์ไม่อยากหน้าลอยอะไรประมาณนี้แล้วเผอิญว่าไปเห็นว่ายี่ห้อนี้เขามีสีให้เลือกเยอะแล้ว range ของสีเนี่ย มันพอดีกับสีผิวของเราเราก็เลยแบบอยากลองนะคะก็เลยฝากให้เพื่อนซื้อมาก็ลองเดี๋ยวถ้าเกิดลองใช้แล้วเป็นอย่างไรก็จะเอามาเล่าสู่ให้สาวๆฟังนะคะก็หมดแล้วค่ะสำหรับบรรดาเครื่องสำอางที่โชว์ช็อปมาในช่วงที่ผ่านมานะคะหวังว่าสาวๆคงจะชอบกันแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะไม่ยาวเกินไปนะคะถ้าเกิดว่าสาวๆสนใจ product ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นพิเศษยังไงก็ อยากจะให้โชว์แบบว่าทำรีวิวเนี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะคะ ก็จะพยายามทำรีวิวโชว์ติดวิดีโออะไรสาวๆไว้โชว์ยังจำแต่ว่าโชว์จะยังไม่มีเวลาตอนนี้ช่วง holiday หมดแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำวิดีโอที่แบบแปะโป้งสาวๆไว้มาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงวิดีโอวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Guess it's true, I'm not good at a one night stand. But I still need love, 'cause I'm just a man.